งานมหกรรมวิจัยแห่งชาติประจำปี 2559 ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ พร้อมกับมีการจัดแสดงผลงานวิจัยที่สำคัญกว่า 600 ชนิด ให้ผู้ที่สนใจนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์มากขึ้น ศาสตราจารย์กิตติคุณสุทธิพร จิตมิตรภาพประธานกรรมการบริหารสภาวิจัยแห่งชาติเปิดงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติประจำปี 2559 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน มีกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งผลงานวิจัยเชิงศิลปะ และนิทรรศการผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษาอีกกว่า 190 หน่วยงาน พร้อมการนำเสนอผลงานมากกว่า 600 ผลงานใน 9 กลุ่มเรื่องวิจัย เช่น งานวิจัยเพื่อการผลิตและเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรและอาหาร งานวิจัยเพื่อพลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และงานวิจัยเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับภาคอุตสาหกรรม ผู้ที่สนใจนะครับก็เข้าร่วมงานได้ระหว่างวันที่ 17-21 สิงหาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ชั้น 22 และชั้น 23 โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ